ผมชื่อกรณ์ครับอยู่ชั้นป สามทับหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อข้าวโพดค่ะอยู่ปสามทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อกันค่ะหนูอยู่ปสองทับสามค่ะ
ตบมือให้เด็กๆหน่อย นะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมาเชฟนะคะ เราจะมาให้เชฟเชฟก้อน ตำข้าวเมา
ตามข้าวเมาเนี่ย
ยกข้าวเมามา ตำข้าวเมาพี่น้องคะ ตำข้าวเมาค่ะนะคะ ตำข้าวเมานะคะ ทุกคนเชฟกรนะคะ เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ฉลาดและเก่งมากนะคะ ทุกคนเพื่อนๆใครที่จะมาทำคลิปน้องเขาได้เลยนะคะ เด็กชายกรนะคะอ้าวแม่นบอกว่าเด็กชายกรเป็นชื่อกรดีๆเนาะ
อืม
นะคะ เออชื่อกรนะคะ ชื่อเล่นน้องเขาชื่อกรนะคะ นี่ค่ะข้าวเมาพี่น้องคะน้ำลายแตกจวดจวดอ้าวไปเลยค่ะ ทุกคนไปชมเชฟกรกันค่ะ
แรกให้เราใส่พริกสองเม็ดนะทุกคนก็ตำ
อ่า
ใส่พริกใส่มาแล้วเหรอเธอ
ระวังพริก
เดี๋ยวระวังพริกเข้าตาเด้อพี่น้อง
ตำระวังพริกเข้าตาด้วยนะ
ใส่เลยเหรอเข้าตา
แล้วขั้นตอนต่อไปเราใส่น้ำตาล นี่
ทำให้แหลกก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องชี้มือนะลูก
สองช้อน อะไรอ่ะ นี่
ไหม ต่อไปก็
ก็คั่ว
ใส่ถูกไหมเนี่ย
ปรุงไปเลยลูก เนี่ยยกครกยกสากแล้วไม่ต้องยกหรอกลูกเอาวางในครกเลย เออ
ต่อไปก็ใส่ในนี้อีกก้อน
ต่อไปเราจะมาใส่อันนี้
เอาสากวางในครก
อีซ่ามาแล้วน่ะ
เออนั่นแหละเออตามเต็มเลย
ก็ใส่เกลือก่อนนะใส่เกลือไม่ต้องใส่เกลือเยอะ
ไม่ต้องใส่นี้นะทุกคน
เออได้
ก็คั่ว
โคเลโคเลจ้ะ
น้ำตอนต่อไปใส่น้ำปลา
สูตรแซ่บ
ก็เขาก็ได้สายเลือดพ่อเขาพ่อหวานเขามาเลยพ่อหวานเขาเป็นคุกกิ้งได้ปู่
ปู
ได้ปู่ค่ะทุกคนเออ
ปู
คน
เด็กปูเยอะ
ปู่ ได้ปู่
มักจะกินมักเล่นกิน
ขั้นตอนต่อไปใส่ปลาร้า
ปลาบอก
ใส่ปากด้วย
ใส่ตอนไปหนึ่งตัวด้วยนะ แอะ ยำแม่มักนี่
พูดพูดเพราะๆพูดไปพอไม่เอา
พูดเพราะๆค่ะลูก
เฮ้ยอย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ
ใส่ตอนนี้นะลูก
เอาตอนด้วยแม่
เออพอพอลูกพอตอนลงไป
ตอนด้วยแม่ ตอนแม่
ก็คนเล็กคนเล็ก
พูดดีๆลูกพูดดีๆ
คนเรนะคะคน
ตรงนี้เสร็จแล้วเอาลง
โอเล่เสร็จแล้วก็ใส่ของเด็ดเรานี่
บักเมา ใส่ไฟให้หมดเลยนะทุกคน แล้วก็ รวดให้เข้ากัน แล้วทำไมไม่ต
เขาไม่ตามเขาโคเล
ข้าวโพดจะเอา
ว้าว
นี่ ได้ตำมันได้
บอกเดี๋ยว ทำลบบ่ลบ
มันจะได้พัดแบบนี้
ไม่ลบนะจะเอานะ
ทำไมเอ็มไม่ตำให้มันแหลกก่อนวะ
น่ารัก จะแต่งให้เดี๋ยวแต่งชื่อก่อน เอานะเชื่อฝีมือหน่อย เดี๋ยวบอกนะว่าให้ลบ
ไม่เลย
สวยนะนี่น่ารักนะนี่
เอาถ้วยมาลูกเอาถ้วยมาตัก
นี่เสร็จแล้วมาไว้เด้อ
บอก เทลงไป
เดี๋ยวเราสิตักใส่ อ่ะถ้วย มาเด้อพี่น้องมากินบักมองเสียบ
ระวังน้ำลายไหลเลย
มันจะบอกว่าหอมนะจ๊ะ
โอ้ยน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ถ้าเด็กไปใส่หน้าใส่น้ำลายกับไปของข้างๆ
ใส่ลงไป มาเป็นตัวประกันเอาไปใส่เอง
เอาช้อนมาเอาช้อนมาให้ย่าตักกินลูก เอาช้อนมา
บักเมาเสร็จแล้วพี่น้อง
เอาช้อน
มาเซ็ตแล้ว
บักเมา
เบิ้ง
พี่น้อง
เสร็จแล้ว
เด้อพี่น้องบักเมา
กัน
นี่บักเมา
ไหนๆไปเอาไอ้มาลองให้ย่าตักกินนี่น่าจะออกคลิปแล้วเร็วๆ
ข่อยไปเอาซอนแป๊บนึงเด้อ
เออเออไปสอนน้ำมาเบิ้งเบิ้งเด้อเอาละ
น้อง
อะ
เอาช้อนมาให้ย่ากิน
ซิมเบิ้งแหม่ซิมเบิ้ง
พี่น้อง อ่ะ เด็กๆตำข้าวเหมาให้ให้ย่ากินพี่น้องคะ นี่คือเป็นเสียบพี่น้องคะ โอ้น้ำลายแตก ไม่พี่น้องแซ่บของมันอีหลีด้วยล่ะ เชฟก้อนพี่น้อง เชฟก้อนนะเนี่ย
ทำเอง
เออ
เสียบเดียวพี่น้อง
แซ่บทั้งวัน
ทำได้เหมือนปูเลยพี่น้องค่ะ
เก่งคือปูหวาน
เออเก่งคือปูเลยพี่น้อง ปู ปูเพิ่นน่ะมักให้กับเขาว
เนี่ยเป็นเชฟเอาเดอร์
ปูหวานช่องช่องปูหวานชื่อช่องหยังก็เฮ้อ
เนี่ยไปหา
เบาหวานบ่
เบาหวานอีสานคลาสสิก
เบาหวาน
อีสานคลาสสิก
อีสานคลาสสิกพี่น้องค่ะเขาไปติดตามอ้ายข่อยในเด้อพี่น้อง เมื่อ ดูบ่
ต้องได้แล้ว
โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง อ่ะเด็กๆมาสักคนละคำนี้ออกคลิปแม่เร็วๆโอ้ยมาถึงมาถึงถึงถึงทำไมโอ้